คน toxic จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมนะฮะอันนี้เอาจริงๆถ้าบอกนะคือได้
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus.
อีกในหนึ่งก็คือยากได้คืออะไรถ้าคุณรู้ตัวถ้าเขารู้ตัวอย่างหลายคนนะดูใน clubgig ปุ๊บแล้วก็แบบเอ้ยทักมาหนูผมตรงไปเลย7-8 ข้อ10 ข้อเป็น toxic มีทางแก้ไหมอันนี้รู้ตัวอันนี้แก้ได้เพราะว่ารู้ตัวแต่ที่บอกว่ายากเพราะอะไรเพราะคน toxic เนี่ยส่วนมากไอสิ่งที่ทำลงไปจะนึกว่ามันถูกต้องแล้วก็หน้าที่เขาก็ต้องตามใจฉันสิฉันมีแฟนฉันก็ต้องหึงแบบสุดๆสิฉันมีแฟนฉันก็อยากจะขังมันไว้ในบ้านฉันอยากจะ control มันอะไรมันก็นี่แหละคือความรักเขาคิดแบบนี้รู้สึกว่าพออ่านตำราไปทั้งหมดถึงจะตรงเขาก็ไม่รู้สึกว่าผิดก็รู้สึกว่าก็ความรักมันต้องทำแบบนี้แหละไอ้พวกตำรานั้นมันเลอะเทอะอะไรแบบนี้ก็เลยจะอยู่กับคนค่อนข้างยากดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวนะครับว่ามันเอ้ยเป็นคน toxic ว่ะแล้วถ้าคุณบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงทักมาที่ clubgig คุณทำได้หรือคุณอยู่กับใครที่ตรงหมดแล้วพูดแล้วอะไรแล้วเขาก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะเขานึกว่าฉันถูกต้องโลกหมุนรอบตัวฉันจักรวาลต้องหมุนรอบตัวฉันอันนี้เปลี่ยนไม่ได้เพราะเขาเป็นคนแบบนั้นถ้าเจอคนแบบนี้อยู่ทักมาเรียน Restart คอร์สเดียวรับประกัน